วันนี้นะคะอีฟมีเกร็ดประวัติศาสตร์ไทยนะคะ เกี่ยวกับคดีดังของจังหวัดราชบุรี ใครอยู่จังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อะไรในลุ่มแม่น้ำแม่กลองเนี่ย จะต้องได้ยินเกียรติศัพท์ของจอมโจรหนังเหนียว ฆ่าไม่ตายเสือแป้น จอมโจรราชบุรี ประหารไม่ตายสุดท้าย ต้องให้แม่มาทำแบบนี้ มาทำแบบไหนก่อนอื่นฝากกดไลค์และไปชมเรื่องราวของจอมโจรเสือแป้นกันเลยค่ะ
ราชบุรีสีเมืองงามประเทืองสมเป็นเมืองราชบุรี
ย้อนกลับไปนะคะในอดีตนะคะที่เมืองราชบุรีนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องได้ยินเกียรติศัพท์ ความโด่งดังกังวานแล้วก็เกียรติศัพท์ความหนังเหนียวคงกระพันของคุณเสือแป้น หรือจอมโจรเสือแป้น จอมโจรแห่งรุ่มแม่น้ำแม่กลอง ต้องบอกว่าถ้าเอ่ยชื่อเสือแป้นไปเนี่ยทั้งจังหวัดราชบุรีรุ่มแม่น้ำแม่กลองสมุทรสงคราม ทุกคนจะต้องรู้จักชื่อของเสือแป้น ขนาดที่ว่าเด็กเล็กๆนะคะ ที่กำลังร้องไห้อยู่เนี่ย ถ้าเอ่ยชื่อเสือแป้นขึ้นมาทันทีเนี่ย เด็กจะต้องหยุดร้องอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเสือแป้นกันก่อนเนาะ เสือแป้นเนี่ยเขาก็เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ดังท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหลวงพ่อห้อง พระครูอินทรเขมานะคะ แห่งวัดช่องลมจังหวัดราชบุรีนะ ซึ่งหลวงพ่อห้องเนี่ยโดดเด่นในพุทธคุณโดยเฉพาะคุณวิเศษทางด้านคงกระพันชาตรี ก็อารมณ์ประมาณว่าโดดเด่นในด้านพุทธคุณหนังเหนียวฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าประมาณนี้แหละ ชนิดที่ว่าแมลงวันเนี่ยไม่ได้กินเลือด อีฟก็งงว่าไอ้แมลงวันเนี่ยไม่ได้กินเลือดนี่แมลงวันมันกินเลือดเหรอ ไม่ใช่แมลงวันเนาะน่าจะเป็นยุงมากกว่า แล้วก็มีเกียรติศัพท์เกี่ยวกับเหรียญหล่อโบราณที่เก่าแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเสือแป้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องนะ เขาได้รับการสักยันต์พระโมคคัลลานะจากท่าน ต่อมานะคะ เสือแป้นเนี่ยก็มีภาวะการกดดันหลายๆอย่างในชีวิตนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยหันเหจากคนปกติชาวบ้านปกติเนี่ยมาเป็นโจร โจรลักเล็กขโมยน้อยโจรปล้นทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเอือมระอามากๆ เพราะว่าเสือแป้นเนี่ยไม่สามารถจับกุมได้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากเสือแป้นเนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือคาถาอาคมที่หนังเหนียวฟันไม่เข้ายิงไม่เข้า เป็นที่โจษจันไปทั่วตำบลจังหวัดราชบุรีเลยทีเดียว ถึงแม้เจ้าหน้าที่นะคะจะออกปราบปรามเนี่ยปะทะกับเสือแป้นแบบประจันบานก็คือประจันหน้าเลย แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าหนังดีก็คือคงกระพันชาตรีนั่นเอง อาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ปลายเส้นผมได้อะทุกคน เสือแป้นเนี่ยก็เลยหลุดรอดมาโดยตลอดทุกครั้งนะ ในที่สุดนะคะ ทางการเนี่ยเขาก็มีเล่ห์อุบาย โดยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกับสมุนของเสือแป้น โดยให้ลูกน้องของเสือแป้นเนี่ยดักทำร้ายตอนเสือแป้นนอนหลับ โดยใช้ไม้พองเนี่ยตีจนเสือแป้นเนี่ยสลบไปแล้วก็โทรให้เจ้าหน้าที่ไม่ใช่โทร สมัยก่อนไม่มีโทรนะทุกคน เรียกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับตัวไป ถ้าไม่ใช้วิธีนี้นะ บอกเลยว่าไม่สามารถจับเสือแป้นได้ หลังจากเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาลเนี่ยได้ตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นนะคะ การประหารชีวิตเนี่ยทางราชการนะคะ ได้ใช้วิธีนำผู้ต้องหาเนี่ยมัดติดกับเสา แล้วใช้เพชฌฆาตนะคะ ลงมือฟันคอด้วยดาบ ซึ่งช่วงคดีของเสือแป้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงปี 2450 ย้อนกลับไปเกือบ100 ปีเลยทีเดียว เมื่อข่าวแพร่ออกไปนะคะ เสือแป้นเนี่ยถูกจับตัวได้และถูกนำตัวไปตัดศีรษะ ประชาชนเนี่ยประมาณ10,000คนนะคะ ต่างมุงดูกันอย่างล้นหลามนะคะ ณ ลานประหารโดยมีพระยาไกรเพชรนะคะ รัตนสงครามสมุหเทศบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้นนะคะ ก็ได้เตรียมมาจากกทม.หรือว่าพระนคร ก็คือพระหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่ง ส่วนดาบสองนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของนายอ้น ซึ่งเป็นเพชฌฆาตคอยไล่ลำและก็เชือด ตามที่อีฟเข้าใจนะคะ โดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีการแบบยิงหรือว่าฉีดยาหรืออะไรใดๆนะ จะมีการประหารโดยการเหมือนกับว่าเอาเสามาตั้งแล้วก็ให้ผู้ต้องหาเนี่ยมานั่งแล้วก็จะให้เพชฌฆาต2มือ ก็คือ2ดาบนะคะ มีดาบ1และดาบ2 ดาบ1เนี่ยจะทำการเหมือนกับเป็นเพชฌฆาตตัวจริง และดาบ2เนี่ยจะเป็นการหลอกล่อและไล่ลำ ซึ่งตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยหรือคนที่จะถูกประหารชีวิตเนี่ยจะไม่เห็นนะ และจะถูกการปิดตาไว้ แล้วก็จะเหมือนกับมีการไล่ลำหลอกล่อไม่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยหรือเสือแป้นเนี่ยรู้ตัวเลยนะคะ ทุกคนเขาจะฟันแบบว่าให้ใจของผู้ต้องหาเนี่ยล่องลอยไป คือมันก็ไม่ล่องลอยอยู่แล้วแหละ ฟันโดยไม่รู้ตัว แต่เขาจะให้เอาเหมือนกับไล่ลำอีกคนนึงไล่ลำใช่ไหมดาบ2อ่ะ ดาบ1ก็จะเป็นคนฟัน แต่ถ้าฟันแล้วหัวไม่ขาดนะ ให้ดาบ2เนี่ยเป็นคนฟันซ้ำ พอได้เวลาเสียงปี่เสียงกลองเริ่มขึ้นนะคะ เพชฌฆาตเนี่ยก็ทำการไร่รำหลอกล่อไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลอง พอรัวๆเนี่ยเพชฌฆาตดาบหนึ่งก็เงื้อมือนะคะ เงื้อดาบเนี่ย สุดแขนและฟันลงไปที่บั้นท้าย เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ฟันตรงไปที่บั้นคอของเสือแป้นทันที จะเป็นจุดไคลแม็กซ์แบบซิทคอมไปแล้วไม่ใช่นะคะทุกคน บั้นคออีฟขอโทษด้วย แต่ว่านะคะ คมมีดคมดาบเนี่ยไม่สามารถ ชำแหละหรือตัดคอของเสือแป้นได้ แม้แต่เพียงริ้วรอยที่คอนะคะ ก็เป็นเพียงแค่ริ้วรอยเหมือนหนามเกี่ยวเท่านั้น สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาดูในวันนั้น เพชฌฆาตดาบสองเลยใช้มีดดาบเนี่ยเชือดเฉือนทันที แต่ก็ไม่สามารถตัดคอเสือแป้นได้ ทั้งๆที่ดาบของเพชฌฆาตนะคะ เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลัง ขาดกระจุยมานักต่อนักแล้ว หลังจากที่เพชฌฆาตดาบหนึ่งและเพชฌฆาตดาบสองเนี่ยไม่สามารถฟันคอหรือประหารชีวิตเสือแป้นได้นะคะ พระยาไกรเพชรรัตนสงครามเนี่ยซึ่งเป็นประธานพิธีในขณะนั้นเนี่ยเขาจึงตัดสินใจนะคะ ให้นำกระทะมาต้ม คือเอากระทะมาต้มอ่ะทุกคน แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป แล้วก็เอาเสือแป้นเนี่ยเข้าไปต้ม โหทรมานมากเลย แค่คิดอีฟก็รู้สึก หดหู่และทรมานใจในการประหารชีวิตเหมือนกันนะทุกคน พอหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของเสือแป้นเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะก็เกิดความสลดใจแล้วก็เกิดความสงสารลูก ก็จึงได้อาสานะคะเข้ามาเกลี้ยกล่อมลูกชายเสือแป้นให้คลายมนต์คาถาที่ป้องกันความหนังเหนียวของตนเนี่ยซะ โอ้ยขนลุกว่ะ ขนลุกอะขนลุกกับทุกคน เมื่อแม่ของเสือแป้นเนี่ยได้เข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนคาถาอาคมนะ สุดท้ายเนี่ย เสือแป้นเนี่ยก็ยินยอม โดยให้แม่เนี่ยตักน้ำมาแล้วก็เสือแป้นเนี่ยก็ทำน้ำมนต์ และให้แม่เนี่ยไปรดที่ตัวของเสือแป้น พร้อมกับเอาน้ำมนต์เนี่ย ลูบไปที่อักขระยันต์ด้านหลัง3ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต โอ้ยขนลุกเรื่อยๆทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อไป พอเพชฌฆาตดาบหนึ่งเนี่ยฟันลงไปที่คอนะคะ คอของเสือแป้นเนี่ย กระเด็นเลือดกระฉูดเลยแล้วก็กระจายไปทั่วพิธีเลยค่ะ สิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่จดจำดังไปทั่วสารทิศเลย หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆที่อีฟได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าชอบจริงๆหรือเปล่า และอีฟจะได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกในครั้งต่อไปนะ ฝากกดไลค์ให้อีฟสัก 10,000 ไลค์และกลับมาพบกับอีฟใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีสวีดัตค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ love love ค่ะ